ฮัลโหลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่กับ
ครับสวัสดีครับ
เต้ยรังสีมันนะครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
มีกีตาร์ Channel
คุ้มท้ายเอาได้หนึ่งพี่น้องเอ้ย คุ้มท้ายเอาน้องเต้ยรังสิมัน คลิปนี้เป็นคลิปที่คลิปล่าสุดของวันนี้ตั้งแต่
คลิปเปิดโตพี่น้องครับคลิปเปิดโต เปิดช่องไหมครับ
ตะปูตะปู
ตะปูตะปูตะปู
จักเดือน ในรอบ จะ
2 อาทิตย์
อุ้ยอย่าว่าสอง
อุ้ยว่าสอง
ประมาณ 2
สิพ่อ
เป็นเดือน
อาทิตย์ประมาณ 2 อาทิตย์
เดือน
ตั้งแต่โคบอันนั้นคุณหามื่นน่ะ ที่โคบหามื่นน่ะ
ผมหามือนั่งอยู่โต๊ะอีกเนาะ
ครับ
ผมเรียกว่าเอาโทรศัพท์มานี่ผมจะถ่ายให้ได้บางสิไปได้ขาตั้งกล้องจากไม่ต่อยพอดีได้ว่าตั้งกล้องนั่งคุยกันนี่นะครับพี่น้องสวัสดี
ครับผม
FC น้องเต้ยรังสิมันทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดี
ครับผม
FC แสงทองฟินแลนด์นะ
อย่าฝากลืมนะพี่น้องอดเอาซะก่อน
หลังจากคลิปนี้แล้วพี่น้องกันรอต่อไปนะครับ
<laughs> เย่
รออีกต่อไป
คนมวลเฮฮาพี่น้องไม่ต้องเครียดขนาดโควิดเขาก็เครียดพอแห้งแล้วนะครับ
รอจนกว่ามันจะสวง สวงย้ำไหนท้ายคลิปอย่างนั้นพี่น้อง สโลแกนของเรา
จอยลงว่ะ
ส่วง
ไอ้
อี
ว่า
ผู้ใดตัวมึงอยู่นี่
เกิดว่า
มีอย่างมาพูด
จอย
คนจอยลงพี่น้องจอยอยู่ดอกจอยกว่าเก่าอยู่ จอยกว่าเก่าอยู่นะ
ลงสองขีดนี่
แบบตอบเลย
นาริตาไลฟ์ครั้งที่21ครับพี่น้อง
ครับผม
ถือว่าตอนนี้หมื่นแตกแล้วครับผม 11,000 คนแล้วครับผมตอนนี้ครับผมรอบที่20เป็น 14,000 คนตอนนี้อนุมัติเซตกันนาซิยุประมาณ 13,000 พี่น้องครับผมก็คือ FC ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับผมสำหรับนาริตาไลฟ์ครั้งที่21ครับผมขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับผมที่ให้การติดตามนาริตาไลฟ์แล้วก็ขอบคุณทุกผู้สุคนแหละครับพี่น้องนะครับผมที่ให้กำลังแรงใจทีมงานพวกเราทุกคนนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณมาแล้วน้ำใจเด้อ
ครับผมขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับผมขอบคุณ
จากหลายๆสถานที่เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
แมนขอบคุณ จากไลฟ์บองไลฟ์บอลนะครับผม
ขอบคุณค่าน้ำมันเมื่อบ้านครับ
แม่นครับ หลายมองหลายบอลบ่ว่าสิมอง บ่ประสงค์ออกน้ำแน่เนาะหลายๆทางเนาะ
ว้า
หลายที่เดี๋ยว
อย่างนี้
ปากหลาก
อย่าเล่นโทรศัพท์
ออกมาได้เข้าแล้วครับพี่น้องออกมาได้ครับ
อยู่กันแบบนี้นะพี่น้องอยู่เหมือนครอบครัวนะครับผมครอบครัวแสงทองฟินแลนด์นะครับผมมื้อเรียนเซตมื้อนี้กับมื้ออื่นกับ
ใหญ่ๆ
แยกย้ายกันกลับบ้านพักผ่อนพี่น้องเพราะว่าเราจะมาเจอกันอีกนาริตาไลฟ์ครั้งที่22นะครับผมน่าจะทุกเสาร์พี่น้องครับผมอันนี้ตามที่บอสแจ้งมาด้วยพี่น้องทุกวัน
แม่นครับ
ไปพักผ่อนแล้วพี่น้องกลับก็ได้
เสาร์นะครับผม ผมก็จะกลับบ้าน มื้ออื่นนะครับผมเตยกลับบ้านบ่
ครับอยู่ครับ
ครับรอบนี้นาสิกลับเบิดอยู่พี่น้องเพราะว่าผมก็หลานสาวก็ได้กลับเหมือนกันผมเนี่ยจะไปฉีดวัคซีนวันจันทร์พี่น้องครับ
แม่นครับผม
แล้วก็หลานสาวก็จะไปไหว้หัวหมู
ที่สุดท้าย
หลานสาวก็จะไปไหว้หัวหมูอยู่บ้านนะครับ วันพุธน่าจะเจอกันวันพฤหัสนะครับผมมือซ้อมเลยนะผม
แม่น
ได้ยินข่าวว่าโชว์รอบหน้านี่อลังการคือเก่าเพราะว่าเห็นบอสบอกแล้วว่า
ครับผม
ซีนุ่มอย่างนี้ล่ะ
สิเฮ็ดหยังรถสิเฮ็ดหยังผู้บาดนี่
มีผมมีเตยมีแคมมีแคปแคทเนี่ยน้องแคม
ไอ้
วินเนอร์
แคมกับวินเนอร์
น้องแคมน้องวินเนอร์นะครับผมสี่คนนี่จะเป็นเพลงโชว์
เด้อเด้อ
เถออีก
นะครับผมเพลงโชว์อย่างพี่น้องรอติดตามสำหรับนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 22นะครับผมรอบนี้ มีโชว์ใหญ่ๆ 3 โชว์นะครับผมพี่น้องฝากตอน FC คือเก่าแล้วก็มอง อหย่าง เวทีชิวๆติ
ไอ้
ชิว SF
ชิวครับ
ชิวเอเด
SF ขับ
CF ก็คือเป็นที่
ชิวขับ
ทิวขับนี่ก็คือสลับนักร้องออกไปร้องตรงนั้น เพราะอย่างมาที่พี่น้อง เพราะว่าเราต้องเตรียมฉาก
แม่นครับจาก
แม่นครับฉาก
แมนครับ เพราะว่า
โซ่
เวทีใหญ่ของเราเนาะ
แมนขยับมาพี่น้องบางคนเขาบ่เข้าใจเนาะ
เป็นหยังคือไปห้องหม้องหันมาติ
<laughs> เป็นหยังก็ไปห้องหันว่าที่
แม่นครับ
มันก็คือขยับตรงนั้นมาร้องสัก2ถึง3เพลงถึง4เพลงเนาะขยับตรงนั้นมาแล้วก็เพื่อทีมงานคอสตูมจะได้จัดฉากจัดหยังเพื่อ งานโชว์
แม่นเพื่อความสวยงามล่ะไป
หลังการงานสร้าง แมนเพื่อความสวยงาม จัดบ่แม่นว่าจะจัดคราวหนึ่งคราวเดียวนะพี่น้องมันก็ยากเด้เพราะว่าลงทุนคักอีหลีจน
แม่น
ฉากแต่ละรอบ รอบนี้ คอยเบิ่งพี่น้องนะครับผมอลังการเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 21 นะครับผมขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับ
ไม่ไปด้วย
ว่ามีซื้อนี่หรอ
เคอรี่บ่ ของผู้ใด
โอ้ครับผมกฤษณาชัยครับ
ว่ามีซื้อนี่หรอ
บ่ผม
พัสดุมาพี่น้องพัสดุมานะครับคุณน้ำสีเพิ่นเอาพัสดุมานะครับผมเออหลีมาเมื่อกี้
ทางของบ่
แล้วก็ของ
แม่นเอา ขาย
อยู่นี่ของเอาเสมอเนาะของ
แม่นครับ
เอาเสมอเสมอนะครับ ของฝากจาก FC หลาย ๆ ทางนะครับ หลายๆหม่องหลายบอลตอนนี้ก็คือได้เวลาแล้วนะพี่น้องคือ4 โมงแลงแล้วก็คือได้เวลาไปเตรียมตัว
เตรียมตัวสิไปอาบน้ำไหม
อาบน้ำเตรียมตัวหลาย ๆ อย่างนะครับผมแล้วก็ไปเตรียมซ้อมโชว์อีกนิดนึง
แม่น
นะผมสำหรับโชว์ต้องซ้อมก็คือจัดฉากอ่ะเพราะว่าเอาฉากขึ้นไปแล้วเขาก็ต้องจัดก็คือว่าไง costume ก็ต้องบล็อกนักร้องบล็อกแดนเซอร์เพราะให้มันลงล็อกพอดีสินะ
เอ้า
อย่างนี้ทั้งนั้นนะ
นี่แม่งเล่นเกม
<laughs> จัดบล็อกจัดอย่างเนาะพี่น้องเนาะประมาณจัก5 โมงนี่แหละครับแล้วก็เวลาเก่าเวลาเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับนาริตาไลฟ์ครั้งที่ 21 ทุ่ม 45ไม่เกิน 2 ทุ่มนะครับผมทุ่มครึ่งถึงไม่เกิน2
หนึ่งทุ่มเท่าไหร่วะทุ่ม 45 ประมาณ บ่เกินครับ
ทุ่มนะครับผมประมาณนี้เพราะว่าช่วงทุ่มหนึ่งคือเตรียมมันนั่นแล้วเตรียมซ้อมเตรียมหยังเตรียมแต่งนงแต่งหน้านะครับผมแล้วก็ซื้อบัตรจองตั๋วคันช่วงเวลา4
ทุ่ม 88ครับ
โมงไปแล้วคือจะยากนะพี่น้องแอดมินบางคนก็มีส่วนร่วมกับการแสดงนะผมบ่มีเวลาที่มาจับโทรศัพท์นะครับผม
แม่น อาจจะแบบว่าได้เบิ่งย้อนหลังนะครับพี่น้องถ้า
แมน
แม่นครับ
เบิ่งย้อนหลังแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันบ่มีนั่นอีหลีบ่มีเวลาที่จะ เข้าใจแอดมินนะครับผมเข้าใจแอดมินเด้ผมเข้าใจอยู่ในความรู้สึกของแอดมินนะครับผมมัน ผู้ส่งลิงก์กับส่งเด้ผู้กดผู้ยืนยันอีกต่างหากเด้
แม่นๆ
แม่นครับ
ผู้ยืนยันต่างหากเด้ผู้ยืนยันคนที่เขายืนยันเนี่ยยืนยันเข้ากลุ่มน่ะเพิ่นต้องตรวจสอบสลิปตรวจสอบอย่างหลายๆอย่างบางคนก็เอาสลิปเก่ามาส่งสินะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเลยนะครับผมเพราะว่า ไล่แต่ละรอบค่าใช้จ่ายสูงนะ
แม่นแม่นแม่น
ตีไปถ้าค่ากับเขาก็แห้งแล้วเนาะ
แม่นครับ
ค่ากับเขา 3 มื้อนะพี่น้องพฤหัสศุกร์เสาร์อ่ะ
มื้อนี้แม่ตัว ครัวเฮ็ด
หน้าผู้เดียวกับหมอหนึ่งพี่น้อง
แ
เฮ้ยออกไป
ล้วก็เนี่ยหลังไล่
มันว่าจอยๆอยู่
เถียงเถียงเถียงแต่กับไม่ขั้วของหน้าก็ได้
หลังไล่มื้อนี้นะผมหลังไล่ขึ้นเนี่ยหลังเสร็จไล่เนาะก็มีเนื้อวัวอีก
แม่นครับ
ซอยจุ้อีกด้วยพี่น้องคนหน่อยเห็นไหมเลี่ยงแบบเต็มที่ก็คือ
ซอยจุพี่น้อง บริการ ญาติมิตรประทับใจครับ
แมนนักแสดงกับไลฟ์นักแสดงกับไลฟ์แดนเซอร์กับไลฟ์ทีม
กับข้าวแซ่บ
costume อีกทีมถ่ายอีกทีมจอ LED
ฮะ
เฮ้ยเพราะวันนั้นหลักให้ก็บ่มีอยู่
ว่า
<laughs> เย้
เฮฮากันพี่น้องแม่ครัวอยู่ใหญ่แม่ครัวอยู่ทั้งหลังคนเบื้องหลังอีหลีผุนอยู่หลังกล่อง
ให้ก็บ่มีอยู่ครับในหัวก็ได้
แต่ขอบคุณแม่ครัวนะครับผมที่
โอ้ ผมน่าว่าไม่ต้องได้เห็นกระดูก
โอ้กับเขา กับน้ำนี่แบบเธอละ2-3อย่างแล้วก็แรงนี่ที่เด็ดเลยก๋วยเตี๋ยว
เห็นกระดูกเด้อ กูเลี้ยวแล้ว
นี่แล้วจักหน่อยเดี๋ยวครับ
นี่แหละครับจังน้อยนี่
โอ้
จักหน่อยเดี๋ยวต้มลวกเลยเนี่ย
แล้วเราได้พี่น้องตอน
แล้วแล้วบ่
กำลังสิไปนำ
นี้เพิ่นเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่ตอนนี้คือ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ก๋วยเตี๋ยวไก่
แม่นี่นะจักว่าง
ก๋วยเตี๋ยวให้แม่นะจะพวงสั่น
เดี๋ยวจะว่างเลยเด้อ
โอ้มาไล่บ่
มาอะไรนะ
เอ้า
เดี๋ยวเรา
มัน
แม่
เว้ย
ไล่
เตี้ย
โอ้เว้ย
อยู่ด้านหลังสิมีแม่เตี้ยแม่ต้อย
ตามมาทัน
สาวจอยนะครับผมที่ แม่ครัว <laughs> เป็นแม่ครัวมี อีกคนนึงกับอีหลาบานาชาแนลพี่น้องนะครับผมเป็นแอดมินด้วยนะผมฟังนี่ก็คือเป็นแม่ครัว
ว่าซื่อๆบ่ได้มาไล่จ้าเดี๋ยวพี่น้อง
<laughs> ได้ยุหันละ ได้สุภูสุคนครับผม FC หนาแน่นนะครับผม ฝากด้วยครับพี่น้องที่ผู้ใดซื้อตั๋วซ่านะครับผมอาจจะได้ย้อนหลังบัดนี้ถ้าเพิ่นเปิดขายตั๋วปั๊บพี่น้องครับผมพอบอสจะแจ้งลงเพจลงเฟซเพิ่นอยู่แล้วนะครับผมพี่น้องกดซื้อตั๋วคำว่าซื้อตั๋วทุกรอบที่นี่นะครับผมกดเข้าไปแล้วจะมีแอดมินตอบแล้วก็จะมีหมายเลขบัญชีเสร็จปั๊บคุณก็โอนเสร็จปั๊บเอา สลิปส่งให้แอดมินนะครับผมแล้วก็เพิ่นจะดึงเขากลุ่มนะครับผมไปนั่งล้อในกลุ่มเลยพี่น้องสบายใจกว่าบ่แม่น
ครับมันจังบ่จังบ่ได้ ฮอดมื้อมันจังสิบ่ยากพี่น้อง
ถอดมือทำไมไม่ได้เข้าทำไมบางคนอยู่ในกลุ่มแล้วเขาหาบ่เป็นบัดนี้ พี่นี่ไม่ใช่บอกว่าไหนมันจะขึ้นตรงฟิตข่าวเขาจะเข้าไปฟิตข่าวบ่บัดนี้ อยากรู้ <laughs> นะครับผมแต่ว่ามันจะขึ้นฟิตข่าวแล้วกับว่าสั่นเข้าไปตรงกลุ่มเนาะเข้าไปกลุ่มแล้วกับพิมพ์เข้ามานาริตะอะไรครั้งที่นั่นครั้งที่นี่อย่างสินะพี่น้องคันพี่น้อง
แม่น เป็นไปได้มันต้องซื้อแต่ มื้อสองมื้อนะครับพี่น้องมันจัง
ว่ายังไงเพิ่นเปิดเลยมื้ออื
แม่น่
นตอนเที่ยงครับผมรอบที่ 22เปิดซื้อบัตรเลยนะครับผมเพราะว่างานโชว์เพิ่นก็เตรียมให้เลี้ยวสำหรับหมู่ผม4คนนะครับ
เปิดซื้อบัตรแล้ว
เฒ่าก็มูนะผมเลย <laughs> ไม่เฒ่าหรอกเนาะ
บ่แล้ว
<laughs> เอาแต่แขวแอวยังนุ่ม <laughs> นะครับผมคลิปนี้ว่าไม่ยังหลายพี่น้องนั่งมวนเฮฮาเพื่อว่าให้น้องเตยได้ขยับ
กระตุ้นกระตุ้น
กระตุ้นคลิปจังน้อยได้ขยับคลิปจังน้อย
กระตุ้น
กระตุ้นสมองครับ
นี่ครับ ผมได้ดึงโทรศัพท์ออกมาถ่ายได้ด้วยนี่นะครับผมเพราะว่าอยากให้
กระตุ้น
บ่อยากให้ห้างคลิปนะพี่น้องเพราะว่าลงคลิปนึงก็มีส่วนที่มีรายได้นะครับผมเป็นห่วงน้องน้ำนะครับผม เป็นห่วงน้องคือขยับ
ห่วงครูน้ำไม่เตยรายได้ครูอะ
แล้วก็เสียดายผู้ติดตามไม่หลายครับ
แม่น
เนี่ย
90,000กว่าพี่น้องเอ้ยสำหรับ
50,000 50,000
โอ้ย90,000นะ50,000กว่าพี่น้องครับผมว่าจะขอเฮ็ดขอบคุณตาพุ่นล่ะ
ขอบแล้ว50,000
ขอบคุณเลย
แม่นก็นั่งอยู่นี่เด้
ขอบคุณ50,000 แล้วลืม
ขอบคุณแล้ว
แล้วก็ขอบคุณเรื่องผลงานเพลงเนาะโอ้เป็นการตอบรับอย่างดี
ครับ
ห่วงเจ้าสาวรถแห่ครับผม
ก็สิ200,000 200,000บ่ 250,000 250,000 วิว
200,000 200,000 300,000แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมก็มีแต่นี่ล่ะไอ้ FC แมนครับเบิ่ง
FC บ้านฮัก FC บ้านฮักแสงทองฟินแลนด์นะครับผม
นี่ผมเนี่ยนักดนตรีผม อากลาก
คลิปนี้ผมไม่ยังหลายครับผมมาเว่าเฮฮาก่อนที่จะอาบน้ำ
ยังตัว
แต่งตัวแล้วก็ลงไปเตรียมความพร้อมเพื่อจะแสดงใน
360,000 นี่
แสน3 แสนกี่เขาแสน4 แสน
360,000
เอา 300,000เหรอ
แล้วยังวะ แมน
360,000
ปาด
ทิ้งท้ายไว้ซ้ำนี้นะครับผมพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกผู้สุขคนทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามน้องเต้ยรังสิมันต์พร้อมโดยทีมงานแสงทองฟินแลนด์เบอร์สุผู้สุขคนขอบคุณสำหรับคลิปนี้ที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หันใจ